คำถามทางจรรยาบรรณนั้นเป็นคำถามทางปรัชญาไม่มีข้อตกลงอันใดในหมู่นักปรัชญาเกี่ยวกับการตอบคำถามเหล่านี้อย่างไรก็ตามสิทธิและหน้าที่ของบุคคลถูกกำหนดโดยทั่วไปโดยบรรทัดฐานทางสังคมบรรทัดฐานทางสังคม เป็นหลักเกณฑ์ของพฤติกรรมที่พัฒนาโดยกลุ่ม สิทธิและหน้าที่โดยทั่วไปของกลุ่มที่เกี่ยวข้อง ในการวิจัยส่วนใหญ่จะมีกลุ่มที่เข้ามาเกี่ยวข้องสามกลุ่มคือนักวิจัยลูกค้าผู้สนับสนุนและผู้ตอบคำถาม สิทธิและหน้าที่ของผู้ตอบประเด็นทางจรรยาบรรณนั้นเปลี่ยนแปลงไปบางส่วนขึ้นอยู่กับว่าผู้ที่เข้าร่วมนั้นให้ความเต็มใจและความยินยอมพร้อมใจหรือไม่ ความคิดของความยินยอมแบบได้รับการบอกกล่าว หน้าที่ต่อความเป็นจริงเมื่อผู้รับการทดสอบยินยอมอย่างเต็มใจที่จะให้ความร่วมมือมันจะเป็นที่คาดหวังโดยทั่วไปว่าเขาหรือเธอจะให้คำตอบที่เป็นความจริง การร่วมมืออย่างซื่อสัตย์เป็นหน้าที่หลักของผู้ตอบหรือผู้รับการทดสอบ ความเป็นส่วนตัวประเด็นเหล่านี้เกี่ยวข้องกับการมีอิสระ ของผู้รับการทดสอบที่จะเลือกว่าเขาจะยอมทำตามคำร้องขอ ของผู้ที่ทำการสำรวจหรือไม่ ผู้สอบถามอาจเริ่มต้นด้วยการอธิบาย เป้าหมายของการสำรวจอย่างกำกวม เริ่มถามคำถามที่ดูไม่มีพิษมีภัยอะไร และจากนั้น ก็ถามคำถามที่มีความเป็นส่วนตัวสูง เป็นที่แนะนำว่า ผู้รับการทดสอบควรจะได้รับการบอกเล่า ของสิทธิของพวกเขา ที่จะไม่ให้ความร่วมมือกับการศึกษานั้น หรือหยุดให้การสัมภาษณ์ใดๆนักวิจัยไม่ควรจะยืดเยื้อกับผู้ตอบคำถามที่มีงานยุ่ง อย่างไรก็ตามแนวคิดเหล่านี้ก็ไม่ได้เป็นที่ยอมรับ อย่างเป็นสากลของผู้ที่ทำการวิจัย การปลอมแปลง โดยทั่วไป นักวิจัยที่ใช้การปลอมแปลงโต้แย้งว่ามันเป็นไปได้ภายใต้สองเงื่อนไข คือ หนึ่ง การหลอกลวงนั้นไม่ทำอันตรายต่อร่างกาย และไม่ทำร้ายจิตใจ สอง นักวิจัยใช้ความรับผิดชอบส่วนตัวในการแจ้งให้ผู้ตอบทราบถึงการปลอมแปลงปกปิดหลังจากที่โครงการวิจัยจบลง ประเด็นของการปลอมแปลงนั้นเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับสิทธิของผู้รับการทดสอบ ที่จะได้รับการบอกเล่า และด้วยประเด็นทางปรัชญา วิธีการที่ไม่สำคัญแต่นำไปสู่ผลลัพธ์ที่ต้องการคำถามที่สำคัญคือ การปลอมแปลงเล็กๆน้อยๆนั้น เพิ่มคุณค่าของการวิจัยเป็นอย่างมากหรือไม่ สมมุติว่าในการวิจัยแบบสำรวจชิ้นหนึ่งจะต้องติดต่อกับผู้บริหาร การเสแสร้งว่า เป็นการโทรศัพท์จากทางไกลนั้น ช่วยให้มีอัตราการตอบที่ดีขึ้น แต่นี่เป็นวิธีการที่ยุติธรรมหรือไม่ สิทธิที่จะได้รับการบอกกล่าว ผู้ที่รับการทดสอบนั้นมีสิทธิที่จะได้รับการบอกกล่าวในทุกๆด้านของการวิจัย รวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับเป้าหมาย และการสนับสนุน การโต้แย้งสำหรับหน้าที่ของนักวิจัย ที่จะปกป้องสิทธินี้ ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติต่อๆกันมา เป้าหมายของการวิจัยคือการวิจัย มันเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ที่จะใช้ยุทธวิธีทางการขายโดยอ้างว่าเป็นการวิจัยทางธุรกิจ ซึ่งชี้ให้เห็นว่ามันเป็นการผิดกฎหมายที่จะใช้แผนแผนการหรือกลอุบายใดๆที่จะใช้วิธีการที่ผิด ในการที่จะแสดงสถานภาพที่แท้จริง ของผู้ที่เข้ามาเคาะประตู ในฐานะของผู้ที่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาในบ้านสำนักงานหรือที่ตั้งอื่นๆของเป้าหมาย แผนการขายนี้ได้รับการพิจารณาว่าผิดจรรยาบรรณและผิดกฎหมายองค์กรที่ทำ